พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เอ้ย
เก็บไว้
มาเด้อเด้อเด้อ เอฟ ซี กวยบรูมาเด้อ มากินน้ำกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี กวยบรูแฮะ นี่กินน้ำกันเนาะยะ อืม
พอรถนู่นเข้ากล่องกันไป
สิบแปดล้านวิวอ่ะ บอกหมดซอ นู่นน่ะ
ปลาจ้อมพี่น้อง ปลาจ้อมใหญ่เนี่ย
พูดดอกกระเดียบกล่องตีเดวิดาเดียบกล่อง
กินกับส้ม ปลาโถแซ่บพี่น้องเอ้ย
เสร็จทำกันไปเดวินา
ไม่เลยหมดหมด อันนี้ดำ
เอาไปดัง
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่
เอ้ยตัวน่ะ
บ่ อืม
เช
อืม
พยนต์เดี๋ยวแค่
ไปด้วยเรื่องเกลือ
เออเก
อืม
ไม่ตะยกตัวหน่อย
ไปเยอะ
เกไอ
ซีมนี่คักเจ้าเยอะ
คักเลย เออเงี้ยกินมาคักเลย
ละเอออย่าว่าไปใจพวกจางสึกเลยเอาไป
ปลา
อันนี้หมดกล่องแต่เราดิอันนี้ดำ
ปลาตัวพี่น้องเว้ยกินเป็นโตเลยพี่น้องนี่
อืม
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี กวยบรูนี่ อ่า
เละ
นี่เนาะเนาะ อืม
โอ้ยเดี๋ยวเราแต่งงานนี่ว่าไปเสีย เดี๋ยวเราแต่งงานแต่งงานเขาที่โต๊ะเขาจะต่อ
ถ้าเอาเลย
ดูแลห้องตัวแต่งงานนี่มันไม่ได้เอา
แล้วกันตุคุนี่มันเลย
Đợi taoเอาชีวิตนะ
นู่นนู่นนู่นอ่ะมันคืนนั่นนู่น
ไปจับ จะหน้าไปจับจะหยกเพื่อ
ปะตองปะตองปะตอง
ดูยัง เราก็ยังกันเนี่ย
จะไอ้กันเนาะ
ไอ้กระ
แล้วความจ่าเต้
ไอ้กระก็ไม่จ้า
กลายแรก
เฮ้ยไปสอบไม่มาแล้วไอ้บนคลิปสิล่ะ
แกกดอุ้ยได้ดอกนี่นะ
อ่ะ
ขนาดทิกตอกได้สามสิบ
เอ้ยแล้ว ดอย
เออมีนาก็
ดอยเวล
ก็ขวดตาก็ เลย กุยกดเลยอุ้ยขันดอก
ดอยเวลนั่นน่ะ
สามสิบโอ้ยคลิปบอยบ้านคลิปก่อนลงมีนาหนึ่งพัน
คุยแง่ดิ
แปดแสนเออ
ดอยเวล
กูกดใจมีนา
หนึ่งพันยังไม่ได้เสีย